สวัสดีครับค่ำคืนนี้ครับ 17 มิถุนายน 2564 ครับทุกคน ฟุตบอลยูโร 2020 ครับ ก็จะเป็นคิวของเกมในกลุ่ม B 1 คู่ แล้วก็กลุ่ม C นะครับที่จะมีทำการแข่งขัน โดยเกมกลุ่ม B เนี่ยก็จะเป็นคู่ของเดนมาร์กกับเบลเยียมนะซึ่งจะเล่นตอน 5 ทุ่ม แล้วก็เกมในกลุ่ม C ก็จะมียูเครนเจอกับ มาซิโดเนียเหนือ แล้วก็ ฮอลแลนด์เจอกับออสเตรียนะครับตามโปรแกรมเลยครับที่โชว์ตอนนี้นะครับอย่างคู่แรกเนี่ยจะเป็นเกมกลุ่ม C ครับยูเครนกับมาซิโดเนียเหนือตอน 2 ทุ่ม แล้วก็ 5 ทุ่มเดนมาร์กกับเบลเยียมนะครับเกมในกลุ่ม B แล้วก็ปิดท้ายคู่ดึกครับจะเป็นเกมในกลุ่ม C ก็คือฮอลแลนด์เจอกับออสเตรีย ก็ถือว่ามีอีก 3 คู่ให้ได้ติดตามกันกับ 3 ช่วงเวลานะของยูโร 2020 คืนพฤหัสบดีแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันนะครับสำหรับคู่ที่น่าสนใจของผมใน ค่ำคืนนี้ก็จะเป็นคู่ของฮอลแลนด์กับออสเตรียผมเลือกไปที่คู่ดึกแล้วกันนะฮะเป็นเกมในกลุ่ม C 2 ทีมนี้ถือว่ามีผลงานในนัดแรกมาด้วยชัยชนะทั้งคู่เพราะฉะนั้นใครชนะในเกมนี้ การันตีผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแน่นอน นะครับแต่ว่า ดูจาก rate ก่อนทุกคนนี่ครับมาดู rate นิดนึงก็แล้วกัน คู่นี้นะ ดู rate 90 นาทีก่อนนะครับ90 นาทีคือตรงนี้ครับทุกคนนี่ครับคิกออฟตอนตี 2ฮอลแลนด์เจอกับออสเตรียนะก็ rate นะครับมีเปิดออกมาฮอลแลนด์ต่อ 1 ลูก จ่ายดีด้วยนะเนี่ยจ่ายลบ 0.93 นะครับได้เต็มนะครับคุณเชียร์100นะครับคุณเฮเลยนะคุณเฮ100เลยนะครับแต่ถ้าคุณเสียเนี่ยคุณจะเสียแค่ 93 เท่านั้น นะครับกรณีที่เชียร์100นะครับเชียร์100นะ ก็ บวก100นะถ้าเสีย 93 ตัวนี้ครับโหเป็น rate ที่น่าสนใจมากครับทุกคนนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับอันนี้เป็นฮอลแลนด์ต่อครึ่งควบลูก rate การต่อลดลงมานิดนึงนะทำให้ rate จ่ายมันก็ถือว่าลดลงมาด้วยนะครับจ่ายอยู่ที่ 0.79 นะครับเนี่ยครับ 0.79 นะฮะ แล้วก็ rate ต่อมานะครับเป็นฮอลแลนด์ที่ต่อลูกควบลูกครึ่งนะครับจ่ายลบ 0.69 ตัวแดงนะครับถือว่า rate เนี้ยจ่ายเต็มนะฮะเชียร์100เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับเชียร์100คุณได้100เพียงแต่ว่า ยอดเสียถ้าคุณพลาดนะครับถ้ายิงไม่ถึง2ประตูนะถ้ายิงไม่ถึง rate จะเสียแค่69นะครับนี่ครับนี่คือ rate ตัวนี้นะฮะ ง่ายๆทุกคนนะครับแล้วก็อีกหนึ่ง rate นะครับฮอลแลนด์ต่อครึ่งลูกอันนี้บังคับชนะ1ประตูก็ได้เฮละจ่ายที่ 0.60 นะครับ rate เนี้ยเชียร์100คุณได้60นะครับเชียร์100ได้60นะครับถ้าเชียร์200ก็60ไปคูณ2ไปนะครับคิดง่ายๆแค่นั้นนะครับทุกคน ถือว่าเป็น rate 90 นาทีที่เปิดมานะครับส่วน แฮนดิแคปสกอร์ยิงมากยิงน้อยใช่ไหมสูงต่ำเป็นยังไงนะครับก็มีตั้งแต่2ลูกครึ่งควบ3นี่ครับจ่าย 0.95 นะครับแล้วก็มี2ลูกครึ่งนะครับจ่ายอยู่ที่ 0.75 แล้วก็3ลูกจ่ายอยู่ที่ลบ 0.76 ตัวแดงอันนี้จะจ่ายเต็มแต่ว่าต้องยิงรวมกัน4เม็ดนะเรทเนี้ย แล้วก็2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะสกอร์สูงจ่ายอยู่ที่ 0.57 นะครับนี่คือเรทที่เปิดออกมานะใครจะเชียร์ยิงมากยิงน้อยนะครับมันต้องเชียร์ ทั้ง2ฝั่งให้ยิงนะครับแล้วก็จบ90นาทีนะครับถ้าเชียร์ฮอลแลนด์ชนะจ่าย 1.59 เชียร์ออสเตรียชนะจ่าย 5.60 แล้วก็เชียร์เสมอจ่าย 4.00 ส่วนสกอร์จบเลขคี่นะครับจ่าย 0.91 จบเลขคู่จ่ายลบ 0.99 ตัวแดงครับทุกคน นี่คือ90นาทีนะครับทีนี้เดี๋ยวขยับมาดูตรงนี้ทุกคน มาดู45นาทีหน่อยเปิดมาเหมือนกันนะครับมีฮอลแลนด์ต่อครึ่งลูกจ่ายลบ 0.85 ตัวแดงจ่ายเต็มนะครับแต่ว่าต้องยิงในครึ่งแรกนะแล้วต้องชนะด้วยนะครับ1ประตูขอแค่นั้นในครึ่งแรก แล้วก็เลนนี้นะครับต่อปอนะจ่ายที่ 0.76 นะครับ เชียร์100ได้76แล้วก็มีเลท เสมอ เลทเสมอนี่ก็ถือว่าฮอลแลนด์จ่ายอยู่ที่ 0.32 แต่ถ้าไปเชียร์ฝั่งออสเตรียเนี่ยจ่ายลบ 0.40 ตัวแดงจ่ายเต็มเสีย40สมมติโทษทีเชียร์100จ่าย100เสีย40คิดแบบนี้เพราะว่าการวางเดิมพันแต่ละคนจะไม่เหมือนกันจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็สกอร์สูงครึ่งแรกมี1ประตูแล้วก็สูงที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งแล้วก็สูงที่ครึ่งควบลูก ทีนี้แหละฮะก็ต้องมาวัดกันว่าครึ่งแรกมั่นใจแค่ไหนว่า2ทีมนี้จะยิงนะครับทุกคนแล้วก็เชียร์ฮอลแลนด์ชนะครึ่งแรกจ่าย 2.16 เชียร์ออสเตรียชนะจ่าย 5.00 เชียร์เสมอจ่าย 2.29 นะครับนี่ถ้าคุณจะเชียร์ แบบว่าถ้าจะเชียร์ฮอลแลนด์ชนะในครึ่งแรกนะฮะคุณมาหยอดตรงนี้ด้วยก็ได้นะ นะเชียร์ชนะไปด้วยก็ได้นะถ้ามั่นใจนะครับทุกคนอ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเรื่องของ rate ที่เปิดมาสำหรับคู่นี้ ทีนี้เดี๋ยวมาดู เว็บไซต์ยูโรเว็บไซต์ยูโรก็มีโปรแกรมนะครับโชว์ไปแล้ว นะครับเมื่อคืนนี้ก็เป็นอิตาลีที่ชนะสวิตเซอร์แลนด์อิตาลีตอนนี้ก็เข้ารอบ 16 ทีมไปแล้วนะคืนนี้ก็จะเป็นคิวของยูเครนกับมาซิโดเนียเหนือนะครับเดนมาร์กกับเบลเยียมนะคู่เดนมาร์กกับเบลเยียมเนี่ยมีข่าวก่อนเกมตรงที่ว่า เดี๋ยวนาทีที่ 10นะครับเบลเยียมเขาจะเตะบอลทิ้งแล้วก็เหมือนจะแบบปรบมือให้กำลังใจคริสเตียนอีริกเซนด้วยนะตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับ ฮอลแลนด์กับออสเตรียตอนตี 2นะครับนอนดึกอีกแล้วมันจะข้ามไปคืนก็คือวัน 18นะแต่ว่ามันก็ยังเป็นคืนวันที่ 17 นี้อยู่ อ่ะประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผมมาดูคาดการณ์ตัวผู้เล่นหน่อย ผมว่าฮอลแลนด์นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนระบบการเล่นนะครับก็ ทาง WhoScored เขาคาดการณ์มาที่ 3-4-1-2 เหมือนเดิมนะครับมาร์ตินสเตเคเลนเบิร์กนะครับเป็นผู้รักษาประตูนะครับ สติฟานเดอฟรายนะครับเป็นกองหลังดาลิบรินนะครับแล้วก็แมทไทเดลิสน่าจะได้กลับมาสตาร์ตตัวจริงนะนี่ครับ เกมที่แล้วเป็นสำรองนะครับส่วนตรงกลางแฟรงกี้เดยอง มาไทเดรูอะไรแบบนี้นะครับ ไวดัลแล้วก็คนนี้เด่นมากนะครับดัมฟรีเนี่ยวิงแบ็กด้านขวาเนี่ยโหดมากนะครับแล้วก็ไวนาดุมนะจะเป็นแกนในตรงกลางแล้วก็เมนฟิสเดอร์ปายกับวอลฟ์เวกฮอตในคู่หน้านะครับน่าจะได้สตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ เดอปายกับเวกฮอตแล้วก็ไวนาดุมนี่มาเล่นทีมชาตินี่แกเป็นแบบ playmaker เลยนะเป็นแบบตัวรุกเต็มตัวเลยนะครับ ส่วนทางฝั่งออสเตรียแน่นอนนะครับพวกเขาก็ถือว่ามีตัวผู้เล่นที่ น่าสนใจแล้วก็ระบบจะคล้ายๆกับฮอลแลนด์แต่ว่าจะยืนเป็น 3-5-2 นะครับนี่ฮะดูจากระบบจะยืนเป็น 3-5-2 แบบนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวคาดที่ออสเตรียน่าจะลงของวูสกอร์เขาคาดไว้นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงก็เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะยังไงนะครับว่าจะคาดแบบนี้หรือเปล่านะครับทีนี้ กลับมาดูตรงนี้ทุกคนนะครับดูจากแฮนดิแคปนะครับ ฮอลแลนด์เนี่ยนะครับถือว่า เหนือกว่า ชัดเจนนะครับในแง่ของ การ ต่อแล้วก็เรื่องของคุณภาพตัวผู้เล่นนะครับนี่ครับ1ประตูนะครับลุ้นเม็ด2แล้วจ่ายค่อนข้างสวยนะครับ เดี๋ยวผมให้เห็นภาพแบบนี้ดีกว่านี่ครับดู rate นี้ทุกคน1ประตูนะครับ1ลูกจ่ายลบ 0.93 ตัวแดงนะครับ ฮอลแลนด์เกมแรกชนะยูเครน 3-2 ออสเตรียชนะมาซิโดเนียเหนือ 3-1 นะครับมี3แต้มด้วยกันทั้งคู่แล้วก็เกมนี้ใครชนะการันตีรอบ16ทีมซึ่งผมมองว่าฮอลแลนด์ยังดูดีกว่าฮอลแลนด์ยังมีคุณภาพที่ชัดเจนมากกว่าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าฮอลแลนด์1ประตูเฉือนได้1ประตูมีแล้วลุ้นเม็ด2กันเพราะฉะนั้นนับ rate นี้จ่ายค่อนข้างดีจ่ายค่อนข้างสวยจ่ายเต็มแบบนี้ผมว่ายังน่าเชียร์ฮอลแลนด์อยู่นะครับกับ1ประตูผมว่าฮอลแลนด์น่าจะยิงทะลุได้นะครับ ทีเด็ดบวก10สำหรับค่ำคืนนี้ผมชอบไปที่ฮอลแลนด์แล้วอยากให้ทุกคนตามเชียร์ครับ อย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ